ทำเอาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ที่อยากจะเห็นนักแสดงสาววัยใสสลัดผ้าถ่ายเซ็กซี่รับซัมเมอร์ต้องกินแห้วกันไปตามๆกันเลยนะคะ เพราะล่าสุดค่ะ สาวปันปันสุทัตตาได้ออกมาเผยให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ฟังว่า ปีนี้ไม่มี plan ถ่ายเซ็กซี่แน่นอนนะคะ ก่อนจะยืนยันว่าคุณพ่อได้ไปบวชที่อินเดียจริง แต่ไม่ได้หนีทางโลกไปบวชแต่อย่างใดค่ะ
จากอินเดียหรือยังที่ไปบวชมา
อ๋อกลับมาแล้วค่ะกลับมาสักพักแล้วค่ะดังนั้นหนูขอชี้แจงเรื่องอีกอย่างนะคะ คือที่ตอนนั้นหนูไปพูดว่าคุณพ่อเนี่ยหนีโลกไปบวชเนี่ยไม่ใช่คือหนูพูดเล่นๆเพราะตอนนั้นหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าหนูไปถามแม่แล้วคือหลวงปู่อะค่ะหลวงปู่ที่หนูชอบไปวัด มหาวัดพระธาตุศรีจอมทองที่เชียงใหม่อะค่ะก็หลวงปู่อะท่านไปอยู่ที่อินเดียแล้วก็ชวนพ่อไปบวช ไม่ใช่คือพ่อใช่พ่อก็เลยเห็นว่าเป็นโอกาสดีที่จะไปใช่ก็เลยไปค่ะ ไม่ได้หนีโลกแต่อย่างใดนะคะ ไม่มีค่ะไม่มีชุดว่ายน้ำนะคะ ถึงมีหนูก็คงไม่รับอะค่ะ
มีอะไรติดต่อมาไหมครับซัมเมอร์นี้
ไม่มีค่ะ ไม่มีพวกชุดหวือหวาแน่นอนค่ะ
ท่านสามารถรับชมสถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์ได้ที่ PSI ช่อง 22 IPM ช่อง 22 DTV HD1 ช่อง 51 GMMZ ช่อง 107 Sunbox ช่อง 24 CTH ช่อง 2 และเคเบิลทีวีทั่วประเทศ